สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ ANNEBRA Live Tour อี พี หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวตามแอนเข้าไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเชิญได้เลยค่ะ
All the others must be wrong, but now we can't decide, and every muscle must be torn. Any other day at this time, I would call you up and tell you about the things that we would laugh about. I'm the king.
สาขานี้นะคะที่แอนพามาคือสาขาอมรินทร์นะคะ ตั้งอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า AMARIN PLAZA ชั้นหนึ่ง และสาขาละแวกใกล้เคียงย่านนี้นะคะคุณลูกค้ามองไปทางด้านนู้นค่ะ ตรงนู้นนะคะคือทางเชื่อมเอ่อ บี ที เอส ชิดลมค่ะ จะมีสาขาชิดลมนะคะ อยู่ด้านบนเลยคุณลูกค้าลงมาจากรถไฟฟ้าชิดลม คุณลูกค้าจะเจอกับ ANNEBRA นะคะ ANNEBRA Shop อยู่ด้านบน แล้วก็ไปทางเส้นสยามคุณลูกค้าจะเจอ ANNEBRA Shop อยู่บนสาขาเอ่อ บี ที เอส สยามนะคะ ลูกค้าและถ้าไปที่ เอ็ม บี เค คุณลูกค้าจะเจอ ANNEBRA นะคะ ทั้งชั้นหนึ่งค่ะ ชั้นสาม และชั้นห้านะคะ คุณลูกค้า อย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะ ANNEBRA_Official ค่ะ และที่สำคัญกดกระดิ่งด้วย แล้วมาดูกันว่าครั้งต่อไปค่ะ แอนจะพาคุณลูกค้านะคะ ไป ANNEBRA Live Tour ที่สาขาไหน และมีโปรโมชั่นดีๆ อย่างไรมานำเสนอคุณลูกค้าอีก อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ และสำหรับวันนี้แอนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ